สวัสดีครับ ผมนายภูธเนศ สีแสง เลขที่เจ็ดห้องม สี่ทับสอง วันนี้จะมารายงานเกี่ยวกับเรื่องประวัติของวอลเลย์บอลในต่างประเทศครับ ประวัติวอลเลย์บอลต่างประเทศ กีฬาวอลเลย์บอลนั้นถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า โดยนายวิลเลียม จี มอร์แกน ผู้อำนวยการฝ่ายพละศึกษาของสมาคม วาย เอ็ม ซี เอ หรือในชื่อเต็มว่า Young Men Christian Association ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ต้องมีกีฬาสำหรับเล่นในช่วงฤดูหนาวแทนกีฬากลางแจ้ง เพื่อออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจในยามหิมะตก โดยนายวิลเลียม จี มอร์แกน เกิดไอเดียในการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลขึ้น ขณะที่เขากำลังนั่งดูเทนนิส และเลือกเอาตาข่ายกลางสนามของกีฬาเทนนิสมาเป็นส่วนประกอบในกีฬาที่เขาคิดค้น และเลือกใช้ยางในลูกบาสเกตบอลมาเป็นลูกบอลที่ใช้ตีโต้ตอบกันไปมา แต่ยางในของลูกบาสเกตบอลกลับให้น้ำหนักเบาจนเกินไปจึงเปลี่ยนไปใช้ลูกบาสเกตบอลแทน ซึ่งลูกบาสเกตบอลนั้นก็มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากจนเกินไปอีก เขาจึงสั่งทำลูกบอลขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะในขนาดเส้นรอบวง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด นิ้ว และกำหนดน้ำหนักไว้ที่ แปด ถึง สิบสอง ออนซ์ จากนั้นจึงตั้งชื่อกีฬาชนิดนี้ว่า มินโทเน็ต ต่อมาชื่อของมินโทเน็ตถูกเปลี่ยนเป็นวอลเลย์บอล หลังจากได้รับคำแนะนำจากศาสตราจารย์อัลเฟรด ที เฮลสเตด ในงานประชุมสัมมนาผู้นำทางพละศึกษาที่วิทยาลัยสปริงฟิลด์ เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และกลายเป็นกีฬายอดนิยมในหมู่ประชาชาวอเมริกันจนแพร่หลายออกไปทั่วโลก รวมทั้งมีการปรับปรุงและพัฒนาอยู่เป็นระยะ ผมนายภูธเนศ สีแสง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
I'm flying high, why, why?